สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำนะครับผมช่องกานต์ชัย ลําเพลิน OFFICIAL นะครับผมโอ้ย อยู่ทงครับร่มเย็นสบายครับ เดี๋ยวจะมา อัปเดตกระท่อมน้อยนะครับ กระท่อมน้อยที่เขา สร้างเพิ่นลงมือได้3-4 วันแล้วนะครับ อิฐบ่ทันได้ติดนะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตกันนะครับ นี่ ใกล้แล้ว ประมาณกลางเดือนหน้าครับ กำลังเทพื้นนะครับ อันนี้กระท่อมน้อยนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ กำลังเทพื้นครับ อัปเดตให้ดูไปเรื่อยๆนะครับ กำลังเทพื้น พื้นก็น่าจะติดอิฐนะครับ ฝนบ่ตกครับพี่น้องฝนบ่ตก ครับนี่คือกระท่อมน้อยนะครับ เดี๋ยวก็ได้อยู่แล้วพี่น้องเอ้ยแดดฮ้อนหลาย แต่ว่าร่มดีอยู่ครับ
2 ศอกครึ่ง
เบิ่งไปเรื่อยๆ กระท่อมน้อยปลายนา ขอบคุณทุกกำลังใจครับ จะเป็น กระเบื้อง อันนี้กระเบื้องครับ อันนี้กระเบื้องห้องนั่งเล่น ปอกโถส้วม นะขอบคุณครับขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องกานต์ชัย ลําเพลินอันนี้สร้างไส้นะครับ สร้างหนุ่มรูปหล่อ โสดครับโสด
โสดโสด
<laughs> เอา เดี๋ยวสิอัปเดตให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ อยู่แบบบ้านๆเฮา อยู่แบบ สบายๆ แดดฮ้อนแล้วพี่น้องแดดเริ่มฮ้อนแล้ว ดูของยายเลยเห็นไหม โอ้ ไปเบิ่งยายเลย อ้าว เฮ็ดหยัง
ปอกบอน
เฮ็ดหยังมื้อนี้
แกงบอนใส่หนัง
แกงบอนใส่หนัง แกงขายบ่มื้อนี้
บ่ บ่ขายดอก
แกงกินบ่
แกงให้พวกพี่น้องกินนี่ล่ะ
กินเลยมื้อนี้ กินเลย มื้อนี้อันสมนาคุณ <laughs> โอ้ สิกินอยู่มื้อนี้ ได้มีหนังแล้วบ่
มีแล้วค่ะ ต้มอยู่ หนัง
เอา คือใส่นิดเดียว
บ่ได้ไปซื้อว่าแต่ละ
หึ มันนิดเดียว ไปซื้ออีกบ่
ซื้อเทื่อนแม่ก็มี
เออ เดี๋ยวข้อยสิไปซื้อ
เออ ซื้อมาเผา เผามาเผาใส่
ผู้ใดสิเผาบัดนี้
เอ้า ก็
มันต้องใส่หนังหลายๆ ตัวมันจั่งแซ่บ
มันบ่มีก็ใส่ซั่นตัว มัดเดียว เด็กซื้อมัดเดียว
มัดจักบาทเขาขาย
3 มัด 50
เออ ซื้อมาจักร้อยหนึ่งเนาะ เออ ใส่หลายๆ อันนี้ต้มหนังครับ เผาแล้วก็ต้มแม่นบ่
เออ มันอ่อน
เอา เดี๋ยวสิไปซื้อหนังครับพี่น้อง เอามากินนำกันนะพี่น้องเด้อ แกงบอน แกงบอนสูตรยายเซียนนะครับ ผู้ลางคนบ่เคยกิน ผู้อยู่เมืองนอกเมืองนาเคยกินบ่เนาะ
<laughs>
แกงบอน แกงบอน ขี่มอไซค์บ่ไป เพราะมันฮ้อนเนาะ
นี่ก็สิไปบ้านอยู่จักหน่อย
ฮะ
มาให้พ่อตะเผา เอาสิไปเอายานางเอา
ไปพร้อมกันบ่
เออ ไปก็ไป ไปปอกบอนแล้วก่อน
เออ ปอกบอนแล้วก่อน เอา พอดีละท้ายนี่แล้ว
แกงแบบเป็นลำเป็นลำกินสบายนะ แกง แล้วก็ไปแง่แม่เป่งมาใส่เนาะ
หึ
แง่แม่เป่งมาใส่นำมา
เออ
กุ๊กเอา
ใส่แม่เป้งพร้อม
เออ
เอามากินนำกันเด้อพี่น้อง แกงบอนใส่หนังใส่แม่เป้ง อ่ะ ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะพี่น้องเด้อนะครับ บ่มีหยัง อยู่แต่บ้านนะครับ นี่กระท่อมน้อย โอ้ ไก่ ไก่เตร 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 อันนี้ นี่สวนยางนะครับ บ่ทันได้กรีดนะครับ บ่ได้กรีดดอก มันถูก โอ้ หลายเติบนะครับ ลงไปหั้นกะนา อัปเดตความเคลื่อนไหวนะครับ ไปตามมาผูกเปนอนอยู่นี่ล่ะเนาะพี่น้อง นี่สวนยางครับ โอ้ อากาศดี อากาศดีอยู่ครับ ต้นนี้ ทางนี้มีแต่ต้นใหญ่ๆ ขอให้พี่น้องรักษาสุขภาพนะครับ ปราศจากโรคโควิดนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะควบคุมไปเรื่อยๆ นะครับ เป็นกำลังใจให้เบิดสู่ผู้สู่คนนะครับ บ่ได้ไปไสครับพี่น้อง อยู่แต่บ้านนะครับช่วงนี้ เพราะว่าเคอร์ฟิวอยู่นะครับผม จั่งใดกะคิดฮอดคิดถึงกันคือเก่า อย่าลืมนะครับ ฤดูกาลหน้านี่ สาวน้อยเพชรบ้านแพง รับรองว่ายิ่งใหญ่อลังการแน่นอน พร้อมนำความม่วนซื่นฝากพี่ต่อน้องทุกพื้นที่นะครับ โอ้ ลมเย็นพี่น้อง ลมเย็น ลมเย็น ฮักกันไว้ดีกว่าซังกัน ลม ดูลมน่ะ มันเย็นไหมน่ะ ดูลมนะครับ มันเย็นบ่พี่น้อง โอ้ เย็นเลย เย็น เย็น เป็นตามาผูกเปนอนยังวะ มาเด้อ มานอนเล่นนำกัน ผมสิทาสีเขียว กระท่อมน้อยสิทาสีเขียว ทาสีเขียวนะครับ โอ้ย ลมครับพี่น้อง ลมเย็นๆ เลย เอ้า ขอบคุณทุกกำลังใจครับ อยู่ดีมีแฮง ฮักแพงแบ่งปัน ด้วยรักและผูกพัน ด้วยรักและห่วงใย โอ้ย ลมแหม จักเย็นบ่เย็นเบิ่งเอาพี่น้อง ลมข้างสวนยาง หม่องนี้สิเป็นห้องน้ำ อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนเล่น อันนี้ห้องนอน ทางนั้นก็สิเป็นห้องนั่งเล่นครับ กั้นเป็นห้องเป็นห้องนะพี่น้อง ชิลๆ
ไลฟ์สดแล้วบ่เลย
มื้อนี้เทพื้นอย่างเดียวเนาะมื้อนี้เนาะ
เทพื้น
แจ๋ว อ่ะ พี่น้องครับ โควิดซา มาเล่นนำกันเด้อพี่น้อง มากินปลา ผู้ใดอยากเลาะ ผู้ใดอยากชมสวน ก็มาเล่นนำกันนะครับ กับกานต์ชัย วิไลศิลป์นะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ บ่อึดแนวอยู่แนวกินพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณเมิดสู่สุคนนะครับผม อยู่ดีมีแฮง ครับ บรรยากาศอยู่สวนนะครับผม อยู่ไฮ่อยู่นา บ่ได้ไปไส ใกล้สิแล้วนะครับ อ่ะ ขอบคุณพี่น้องนะครับ เดี๋ยวสิไปหากินข้าวจักคราว พ้อกันคลิปหน้านะครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ